วันนี้ครับก็เป็นกระแสในโซเชียลมีเดียนะครับ เรื่องของทนายแก้ว คนถามเยอะครับ อ้าวแล้วเรื่องนี้จบหรือยัง เพราะว่าเขาออกมาแถลงแล้ว แล้วก็มีการแจ้งความแล้ว และที่สำคัญไปกว่านั้น เรื่องนี้จะจบยังไงระหว่างทนายแก้ว ที่ถูกกล่าวหาว่าไปจกเขากับน้อง 18 ล่าสุดนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้แชร์กันว่อนเน็ตสะพัดโลกออนไลน์ บอกว่าน้อง 18 เคยทำ OnlyFans OnlyFans เลยเหรอ ผมก็แบบเฮ้ย มันทำไมข่าวมันไปไกลขนาดนั้น แล้วก็ต้องไปขุดคุยประวัติเรื่องส่วนตัวของทั้งสองครอบครัวกันมา ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ ล่าสุดเนี่ยสำนักข่าวติดต่อเข้าไปสอบถามว่าเรื่อง OnlyFans ยังไงแน่ น้องยืนยันไม่เคยทำครับ แก้ข่าวให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างต่อมา แล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไง แรกเริ่มเดิมทีเรื่องนี้จุดเริ่มต้นมาจากเดือนกันยายนปี 2568 หรือเมื่อประมาณ 3 เดือนกว่าที่แล้ว3 เดือนกว่าแล้วนะครับ หลังจากที่เกิดเรื่อง คำว่า 3 เดือนเนี่ยมีความหมายยังไงในทางกฎหมายไหมมีครับ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 มันเป็นความผิดที่สามารถยอมความได้ ถ้าหากว่าไม่ได้กระทำต่อหน้าทานกำนัล ซึ่งเคสอนาจาร ยอมความได้ถ้าไม่ได้ทำต่อหน้าคนอื่น หรือไม่ได้ทำในที่ที่คนอื่นอาจจะเดินมาเห็นได้ อันนี้ยอมความได้ และต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายใน 3 เดือนเท่านั้น แต่หากเรื่องของสายจกเนี่ยไปจกในจุดที่มันอาจจะมีคนเดินผ่าน หรือลานจอดรถสาธารณะ ลานจอดรถในห้างสรรพสินค้า ก็ไม่ใช่พื้นที่ปิดนะครับ ทุกคนก็ยังสามารถเห็นได้หากไปจกกันตรงนั้น ในทางกฎหมายเขาก็ดูกันต่อแหละครับว่ากระจกรถยนต์เบนซ์หรูคันนั้นน่ะมันใสไหมหรือมันทึบ บางคนก็ยังคิด อยู่ว่าถ้ากระจกมันทึบมันก็ต้องเป็น ลักษณะที่อนาจารแต่ยังสามารถยอมความกันได้ เพราะไม่มีคนอื่นเห็น แต่ถ้าถามผมจำได้ว่าทนายแก้วตอนแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์อ่ะ เขาบอกกระจกรถเขาว่าใส เพราะงั้นจบนะกระจกใสเหลือแค่ว่าตำแหน่งที่ไปจอด มีคนเดินไปเดินมาเป็นพื้นที่เปิดหรือไม่ นี่ เพราะมันสำคัญครับ เนื่องจากว่าคุณพ่อของน้อง ผู้เยาว์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เยาวชนนะครับ เยาวชนนี่คือไม่ถึง 18 นะ ถ้าเกิน 18 ไปแล้วเนี่ยเรียกว่าผู้เยาว์นะครับ ตามกฎหมาย ผู้เยาว์คือไม่ถึง 20 ทีนี้พอเรื่องมันเกิดขึ้นใช่ไหม เขาก็ไปแจ้งความหลังจากเกิดเหตุไปแล้ว 3 เดือน ดูไทม์ไลน์ได้เลย นัดเจรจา นัดพูดคุย นัดอะไรกันเกิน 3 เดือนไปแล้ว ทีนี้พอเกิน 3 เดือนไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคดีที่ยอมความได้ก็ต้องถือว่าขาดอายุความ ขาดอายุความนั่นแปลว่า ทนายแก้วไม่ผิดเลย ที่ออกมาพูดกันเนี่ยเขาไม่ผิดเลย แต่ถ้าเป็นคดีที่ยังอยู่ในอายุความ เพราะว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ที่ฝั่งฝ่ายกฎหมายของทางฝั่งพ่อน้องเขาพูดมานะที่บอกว่า ดูแล้วมันน่าจะยอมความไม่ได้เพราะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเนื่องจากว่าตรงที่ไปจกกันน่ะมันเป็นการกระทำต่อหน้าทานกำนันซึ่งเป็นองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา281ที่ทำให้ไม่สามารถยอมความได้นะ แล้วมันจะจบยังไงถามอีกรอบนึงจะจบหรือยังเรื่องของทนายแก้ว ล่าสุดณข้อมูลก็คือเมื่อวานนี้เมื่อวานวันเสาร์เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บัญชาการเบอร์หนึ่งของกรุงเทพเลยนะครับเบอร์หนึ่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลทั้งหมดนะครับได้มีคำสั่ง ให้ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดและก็เข้าใจว่าจะมีการออกหมายเรียก ให้มารับทราบข้อกล่าวหา ที่ไปจกสาว18นี่แหละครับ ส่วนจกจริงไม่จริงว่ากันตามกระบวนการเนาะแต่เราดูจากข้อหาที่เขาจะตั้งก็คือข้อหาอนาจารนี่แหละที่จะตั้ง คาดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวพี่แก้วคงมารับทราบข้อกล่าวหาเพราะว่าคงไม่รอให้ออกหมายเรียก2ครั้งหรอกนะครับคงจะมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ประกันตัวหรือจะปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ต้องเรื่องนี้ก็คงต้องไปจบกันในกระบวนการศาลแล้วครับเพราะว่าดูแล้วทั้งสองฝั่ง เมื่อไหร่ก็ตามนะครับคุณผู้ฟังฟังไว้เลยถ้า มีคดีความกันแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมองว่าเรื่องนี้เป็นศักดิ์ศรีเขาเมื่อไหร่คำว่าศักดิ์ศรีนี่ไม่มีเหตุผลนะครับแปลว่าไม่ยอมแล้วครับส่วนใครจะบอกว่าตบทรัพย์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนี่ย ผมไล่ไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมผู้ฟังดูแล้วผมก็คิดเหมือนกันว่าไอ้เคสเนี้ย มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะมีสมมุติว่าจะเป็นการวางสนุก พี่แก้วมาแล้วก็มาตบทรัพย์พี่แก้วผมก็พยายามคิดนะแต่พอไล่ไทม์ไลน์อ่ะณวันที่พูดคุยเนี่ยคดีหมดอายุความแล้วนะถ้าเป็นอนาจารที่ ถ้าเป็นสายจกที่ไม่ได้ทำต่อหน้าคนอื่นหมดอายุความแล้วนะแต่ยังมีการพูดคุยต่อเรื่องของความเสียหาย มันแสดงให้เห็นในมุมนึง เรื่องนี้ถ้าผู้ชายปฏิเสธ 100% เลยผู้หญิงก็เหนื่อย แต่ผู้ชายก็ต้องยอมรับว่าพี่แก้วมีความแมนที่บอกเขาผมจูบไปจริงครับ พอผมฟังว่าหอมว่าจูบก็ผมก็ไม่ถามต่อแล้วครับว่า อนาจารหรือไม่อนาจารเพราะสิ่งที่รับมานั่นถ้าหากเขาไม่ยินยอมหากฝ่ายหญิงไม่ยอมนั่นเรียกว่าอนาจารสายจกครับ เรื่องนี้คงต้องไปจบที่กระบวนการ ตัดสินของศาลส่วนจะผิดถูกอย่างไรผมเชื่อนะ จากพยานหลักฐานที่ปรากฏผ่านสื่อนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นว่า น่าจะมีการชดใช้เยียวยากันจนถึงชั้นศาลแล้วก็ลองไปดูซิว่าสุดท้ายจะลงโทษ ไหมหรือจะว่าอย่างไร เป็นบทเรียนไหมครับก็ คิดเอาเองว่าเป็นบทเรียนไหมสำหรับผู้ชายอย่างพวกเรานะครับบางครั้งเราไม่ต้องพูดเยอะนะแค่นี้ก็เสียหายกันทุกฝ่ายแล้วไม่ต้องพูดเยอะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับอยู่ในกระบวนการแล้วก็ รอกระบวนการดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร เรายังไม่อยากไปตัดสินว่าใครผิดใครถูก เพราะว่าถ้าเอาความรู้สึกเรา เราใช้ความรู้สึกเราไม่ได้ใช้พยานหลักฐาน เราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ แต่ภาพหลุดพี่แก้วที่บางเพจปล่อยออกมา ผมก็ยังดูว่าบางอันอาจจะเป็น AI นะ แล้วภาพบางภาพมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเคสนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ การลงภาพคนอื่นที่ทำให้เขาเสียหาย ก็เป็นความผิดตามกฎหมายเหมือนกันนะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้การแชร์เฟซการโพสต์ภาพ ที่เห็นว่าไม่ผิดไม่ผิด เพราะเขาแค่ไม่ดำเนินคดีครับ ส่วนถ้าใครนะครับจะปรึกษากฎหมายก็ทางช่องทนายคู่ใจจิ้มโปรไฟล์มาก็ได้ครับ หรือจะอุดหนุนของเรานะครับเรามีตะกร้าอยู่นะครับ จิ้มด้านล่างได้เหมือนกันครับ ขอบพระคุณครับ